สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับจารุณีในรายการ Healti Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพที่มีเรื่องราวของสาระสุขภาพและความงามมาพูดคุยกันเป็นประจำนะคะ ความสวยความงามการดูอ่อนกว่าวัยและผิวพรรณที่เปล่งปลั่งเป็นยอดปรารถนาของผู้หญิงเราทุกๆคนนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเรานี่พิเศษมากๆเลยค่ะเธอบอกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะคะเธอดูอ่อนกว่าวัยมากแล้วเธอทำยังไงมีเคล็ดลับยังไงพบกับเธอเลยดีกว่านะคะ พันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนหรือคุณอ้อยจากชุมพรนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เราไม่เจอกันนานนี่คุณอ้อยเปลี่ยนไปมากๆเลยอ่ะ
เปลี่ยนสุดๆเลยค่ะ
สุดๆเลยนี่เรียกว่าทั้งจังหวัดนี่ล่ำลือกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะคน คนทักทุกคน
คุณอ้อยสนใจเรื่องศาสตร์การย้อนวัยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ คือเอ่อตำราเกี่ยวกับทานอะไรแล้วให้ดูเราดูเด็กชะลอวัยเนี่ยที่บ้านเนี่ยมันเป็นตู้เลยค่ะ คือสนใจมากๆ
อืม
คือชอบ
อืม
ชอบเกี่ยวกับความสวยความงามตั้งแต่เด็ก คือเอ่อ
ค่ะ
background เป็นพยาบาลก็จริง แต่ว่า เอ่อมีความฝันที่จะเปิดคลินิกความงาม แล้วก็ไปเรียนเรื่องผิวมาด้วยค่ะ
ค่ะอ๋อขอโทษนะคะคุณคุณอ้อยเป็นพยาบาลด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็มียศมีตำแหน่งพันเป็น
คือเป็นพยาบาลสังกัดกระทรวงกลาโหมนะคะพี่เปิ้ล
อ๋อ อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กับในเรื่องของเอ่อ
ค่ะ
เอ่อสุขภาพ
ค่ะ
โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นแรงบันดาลใจเราด้วยในเรื่องของการดูแลดูแลสุขภาพเป็นพื้นฐาน
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มยังไงบ้างคะตั้งแต่เรียกว่าบอกสนใจตั้งแต่สาวๆเนี่ยมีอะไรที่ยกตัวอย่างให้เราฟังบ้างคะ
ค่ะ ก็คือพยายามดูว่าเรากินต้องกินอะไรในชีวิตประจำวัน ที่ทำให้เราดูเด็ก ตอนแรกอ้อยตัดน้ำตาลก่อน
อืมค่ะ
น้ำตาลขนมเค้กแป้งขาวอย่างเงี้ยค่ะ เราเราปกติเราทานเยอะมาก เราทานสองจาน
โอ้เก่งมากๆ
<laughs> วันนึงทานสองจาน จานละแบบมื้อละสองจานอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เรา ก็มีไขมันส่วนเกินเยอะ แต่เมื่อเรามามาศึกษาจริงเขาบอกว่าอาหารพวกเนี้ย ยิ่งกินยิ่งแก่
ใช่น้ำตาลทำให้แก่นะคะน้ำตาลเนี่ยค่ะ
นะคะยิ่งกินยิ่งแก่ ค่ะยิ่งกินยิ่งแก่เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ในเมื่อเราจะปฏิวัติตัวเองให้ดูอ่อนเยาว์ให้ดูเด็กให้ให้เซลล์เราสดชื่น มีกระชุ่มกระชวย เราก็ต้องใจเด็ดตัด ตัดมื้อเย็นเราไม่ทานเลย
ค่ะ ค่ะ
พวกน้ำตาลเราไม่ทาน นะคะ
แล้วแล้วออกกำลังไหมคะ
อยากจะออกค่ะ แต่ว่า สามร้อยหกสิบห้า วันก็ได้ออกแค่ไม่กี่วัน <laughs> ท่องทุกวันด้วยชีวิตที่เร่งรีบ
อืมอืม
มันก็เลยต้องหาตัวช่วย
เออค่ะตัวช่วย
ค่ะ ตัวช่วย
คือ
คือเอ่อทานสารอาหารที่ช่วยกระตุ้น ให้โกรทฮอร์โมนเราหลั่งเหมือนให้เรากลับเป็นหนุ่มเป็นสาว
อ๋อ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นกรดอะมิโนนะคะเป็นผงๆเนี่ยค่ะให้เราทานเป็นสำเร็จรูปอร่อยด้วยรสโกโก้
ทราบมาว่า ทราบมาว่าก่อนที่คุณอ้อยจะตัดสินใจรับประทานอะไรหรือนำอะไรเข้าปากเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมเขาจะโฆษณาสรรพคุณอะไรก็แล้วแต่ คุณอ้อยต้องเอามาแบบวิเคราะห์ เอ่อดูส่วนผสม
ส่วนผสม <laughs> ใช่แล้วค่ะ
หาข้อมูล
เยอะเยอะเยอะเนื่องเนื่องจากอยู่วงการแพทย์ด้วยเพื่อนก็เป็นหมอเป็นพยาบาลซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อ
จริงจริงไหมคะใช่ไหมคะ อืม
ถ้าไม่มีผลวิจัยที่เจ๋ง นะคะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้ลองทานจนเห็นผลเนี่ยจะจะจะไม่ไม่ได้เลยวงการวงการแพทย์เนี่ยค่ะ
อืม อาหารเสริมที่ได้ทานแล้วทำให้คุณสวยนั่งหน้าเปล่งปลั่งอยู่ตรงนี้คืออะไรคะ
คือสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นให้โกรทฮอร์โมนสร้างขึ้นมาและหลั่งมาเหมือนตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนเป็นน้ำพุให้เรากลับมากระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาค่ะและปัญหาของคนวัยเลขสี่เนี่ยนะคะก็คือเหมือนตามแรงโน้มถ่วงของโลกอะพี่เปิ้ล
ก็จะลง
<laughs> คล้อยห้อยหน้าท้องนี่อย่างนี้เลยค่ะดูรูปอ้อยแล้วงงหน้าท้องใหญ่มากแล้วก็หน้า
เลยคะ เลยคะ
บานออก เหมือนกับว่า
อืม
กล้ามเนื้อมันมีไขมันเข้ามาแทรกเยอะมากๆคือเราดูรูปตอนสาวๆกับตอนตอนที่ก่อนทานเนี่ยนะคะแบบ
คือเขาไม่เป็นทรงแล้วอะไม่เป็นทรง ค่ะ
อยากกลับไปเป็นแบบนี้จังเลย
แล้วคุณอ้อยได้ใช้ตัวช่วยที่บอกนี่เป็นสารอาหารสร้าง กระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนนี่ตัวเดียวหรือเปล่าคะหรือมีตัวอื่นอีก
ค่ะ อ้อยอ้อยจะทานอีกตัวคือคอลลาเจนชนิดผงชงดื่ม
ส่งผลให้เราไม่มีเส้น
ไม่มีเส้นเลย
โอ้ยเส้นตื้นเลยทันทีนะคะนี้
นะคะเส้นหน้านี้อ้อยเรียวกว่าเดิมเยอะจนอ้อยไปเดินห้างนะคนทักว่าเฮ้ยจำไม่ได้คนเดิมหรือเปล่าเนี่ยตัวเล็กแล้วก็ทานอีกตัวหนึ่งก็คือขาดไม่ได้ก็คือสารสกัดเมล็ดองุ่น
ค่ะ สารสกัดเมล็ดองุ่น
ค่ะ
ค่ะ
เป็น ต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ซึ่งซึ่งหน้าหน้าเราจะใสก่อนหน้านี้จะเป็นเป็นฝ้าค่ะตรงนี้จะเริ่มเริ่มมีเม็ดสีที่ไม่สม่ำเสมอ
ทันสมัยมากเลยนะคะเพราะว่าสารสกัดเมล็ดองุ่นเนี่ยที่ฝรั่งเศสจดเป็นยาป้องกันเส้นเลือดแตกดีมากๆกับสุขภาพที่จีนจดเป็นยารักษาฝ้า
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็จะช่วยเรื่องผิวหน้านี่ให้ยิ่งไปผสมผสานกันกับตัวที่ทานอยู่แล้วด้วยนี่ก็ยิ่งทำให้คุณอ้อยเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะเปลี่ยนเยอะ
นะคะ แล้วเรื่องน้ำหนักอะคะ
น้ำหนักก็ลงไปห้ากิโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ค่ะนี่คือคุณอ้อยนะคะคุณอ้อยของเราพันตรีพันตรีหญิงสุภกิจของเรานี่แหละค่ะจากชุมพรนี่นะคะดูกันชัดๆนี่นอนพุงนี่ขอโทษนะคะนี่พุงลงมากองนะคะนี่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 คือพุงนะคะนะคะลงมากองตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะคุณอ้อย
ตอนนั้นเจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ เจ็ดสิบกิโล
โอ้โห แล้วแล้วเราดูใบหน้าคะดูใบหน้าชัดๆค่ะนี่ดูใบหน้านะคะ
น่าจะเปลี่ยนเยอะ
ดูใบหน้านะคะ โอ้โห แล้วยังไงครับสามเดือน
ก็เริ่มเดือนแรกเนี่ยนะคะ ก็เริ่มลงประมาณสองกิโล
โอ้เดือนแรกสองกิโลแล้วพอครบสามเดือนเป็นอันนี้ค่ะ
สองกิโลค่ะ ก็ทานลบครบสามเดือนค่ะ
นี่นะคะพุงหายไปแล้ว
ลงไปหก หกกิโล
พุงไม่มีเลยนะคะนี่
ค่ะแต่ง แต่งตัวง่าย แต่หน้านี่จะเปลี่ยนรูปหน้านี่เปลี่ยนเหมือนตอน
เห็นไหมคะ รูปหน้าเปลี่ยนหมดแล้วขาวใสขึ้น
ขาวใสผิวพรรณนี่เปลี่ยนไปเลย
โอ้อย่างนี้คนทั้งชุมพรนี่พอเห็นคุณอ้อยเปลี่ยนแบบนี้ก็ฮือฮากันอยากอยากเป็นอยากเหมือนใช่ไหมคะ
ฮือฮา ใช่แล้วมันเอ่อ สารอาหารที่ได้ทานอร่อยมากด้วยและถูก
จากความที่เราเคยรูปร่างอวบๆเนี่ยนะคะแล้วเราก็เอ่อเป็นตัวเล็กลงไปขนาดนี้นี่ถือว่าเราพอใจหรือยังคะ
พอใจสุดๆสุดๆค่ะ
พอใจสุดๆนะคะแต่ก็ยังคงดูแล
ด้วยใช่ค่ะ ด้วยงบประมาณที่ไม่แพงนะคะ ไม่ต้องไปเข้าคอร์ส โอ้เป็นหลายแสนนะคะ ที่ ที่หลายๆสถาบันนะคะที่โฆษณา
ค่ะ
แต่บริษัท Thaidham สามารถ เอ่อ มีนวัตกรรมใหม่ที่สะดวก เป็นอา อาหารชงดื่มเงี้ยค่ะ ว่าว่าสะดวกที่สุด แค่ดื่มกึ๊บก่อนนอนมันมีความรู้สึก โห ตื่นขึ้นมาแล้วหลับลึกด้วยค่ะ
ซึ่ง เรียกว่าตัวเองประสบความสำเร็จละที่ดูแลตัวเองได้เนี่ยขนาดรูปที่เราเอามาแชร์กันเนี่ยนะคะน้ำหนักลงเอวลงแบบสลิมเลยเนี่ยนะคะคือแล้วหน้าก็ไม่มีเส้นตื้นหมดเลยเนี่ยแบบใครนึกก็ไปศัลยกรรมไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้ค่ะคือเราเราประสบความสำเร็จกับจิตใจเราเรายังช่วยคนอื่นได้ด้วยอีกเนี่ยอยากถามความรู้สึกนิดนึงนะคะคุณอ้อยรู้สึกยังไงมั่ง
คือคิดว่ามันเป็นอะไรซึ่งเราคิดว่าไม่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ก่อนหน้านี้ พอเราเจอกับตัวเองคิดว่าแค่ แค่สามเดือนแล้วเราได้ขนาดนี้แล้วใช้ ใช้เงินไม่เยอะ
ค่ะ
ใช้เงินแค่หลักพันนะคะ แค่ซองหนึ่งหลักสิบอะ
ค่ะ
แล้วมัน มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงเนี้ย เราก็อยากฝากบอกทุกๆคนที่มีความรู้สึกว่าอยากดูแลเกี่ยวกับความสวยความงามผิวพรรณที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความเป็นหนุ่มเป็นสาวให้เรากลับมากระชุ่มกระชวย สิ่งที่เราเกลียดคำว่าแก่เนี่ยมันจะไม่มีเลย
อืมอืม อืมอืม
เพราะเราสามารถเดินไปไหนได้อย่างบุคลิกเรากลับมา บุคลิกใน ในอดีตเราต้องเอารูปตอนสาวๆมาดู มันกลับไปอีกละ
อืมค่ะ
หน้าที่เคยอวบอ้วน
เราก็จะเบิกบานใจนะคะ
ใช่ใช่แล้วกลับมา
ค่ะ
อุ้ยมีรูปหน้ามีเคิร์ฟ เอ้ยหน้าเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำให้เราอยากไปไหนต่อไหน แล้วเราไปเจอผู้คนแล้วเราได้คุย
ค่ะ
คนทักมากๆทำให้เรามีความสุข
ค่ะ ในเรื่องสุขภาพหรือความงามก็ได้ค่ะคุณอ้อยมีตัวอย่างของคนที่ที่เอ่อมาให้หมออ้อยช่วยเนี่ยเล่าสักเคสหนึ่งไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้ก็คือดู ดูแลเกี่ยวกับโรคของ เอ่อ ทางด้านหลอดเลือด
ค่ะ
คอเลสเตอรอล อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเองทราบ เอ่อ รู้ รู้ดีว่าการที่คนเรามีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดเนี่ย ผลแทรกซ้อนอาการ อาการข้างเคียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไต จะ เอ่อ ไตพวกอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ยในอนาคตเนี่ยเขาต้องเป็นแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ เอ่อให้เข้ามาเข้าคอร์สกับเรา
อืมเรายอมสละเวลาที่จะ
นะคะ ค่ะเข้าคอร์สแล้วโทรเช็คทุกวันเลย
โอ้ยแต่น่ารักจัง
แล้วเขาทานทานแล้วเป็นยังไงปรากฏว่าอย่างคุณคุณแม่คนใกล้ชิดเนี่ยคุณแม่คุณจิรัตน์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เอ่อตอนแรกคอเลสเตอรอลสามร้อยยี่สิบห้า
อืมอืมค่ะ
แล้วก็ทานยากลุ่มลดไขมันที่เป็นยาแผนปัจจุบันนะคะ ก็บอกลองให้เขาหยุดดู ลองมาใช้แบบธรรมชาติเลย เพื่อจะไม่ไม่ต้องไปเจอกับผลข้างเคียงซึ่ง
อืม แล้วก็ได้ผลลดลง
ได้ผลสุดๆ
ค่ะ
ตัวเลขนี้คอเลสเตอรอลจากสามร้อยยี่สิบห้านะคะ เหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าอ้อยยังเก็บแฟ้มไว้เลยหนึ่งร้อยหกสิบห้า
เหลือร้อยร้อยหกสิบห้า โอ้โห นี่บุญกุศลจริงๆเดี๋ยวนะคะ ถ้ามันมีเรื่องเคสเยอะๆอย่างนี้แล้ววันหลังเราต้องมาคุยกันใหม่อีกนะคะในเรื่องของสุขภาพทั้งความงามนี่ยังไม่ได้เล่าเลยนะนะคะในเรื่องที่ช่วยทำให้คนดีขึ้นสวยขึ้นแต่ว่าด้วยการที่คุณอ้อยเอ่อมาช่วยบอกเคล็ดลับต่างๆมันมันต้องมีเรื่องของการสนใจแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะที่เป็นพื้นฐานเนี่ยนะคะแต่ว่าเราได้ขนาดนี้เนี่ยขอให้ฝากถึงทั้งคนที่ชุมพรหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นี่อีกครั้งนึงเถอะค่ะ
ค่ะมี ค่ะ อือฮึ ใช่ ค่ะ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะเอ่อสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยการดูแลเรื่องย้อนวัยเป็นเรื่องไกลตัวจริงๆไม่ใช่ค่ะ จริงๆเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่าถ้าเราดูแลสุขภาพเราให้แข็งแรงสมบูรณ์ เซลล์เราได้ได้มีการฟื้นมีการซ่อมเซลล์ขึ้นมาใหม่ เอ่อริ้วรอยเอ่ยผิวพรรณที่ดีขึ้นเนี่ยบ่งบอกว่าเราสุขภาพดี จากภายในแล้วมันใสออกมาสู่ภายนอก ซึ่งนั่นนั่นหมายถึงว่าคุณร่างกายโอเค คุณจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ คุณจะไม่เป็นโรค แห่งความเสื่อมทั้งหลายไม่ว่าเบาหวานความดันจะไม่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะมีความสุขที่สมบูรณ์แบบทั้งกายและใจค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ดีในท้องตลาดมีเยอะ แต่ผลิตภัณฑ์ที่เห็นผล น่าจะหาไม่ค่อยเจอ แต่ที่ Thaidham มีนะคะ Thaidham เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีบุคลากรทางด้านการแพทย์ มีผู้เชี่ยวชาญที่นำผลวิจัยมา แล้วตัวเราไม่ใช่หนูทดลอง เพราะว่าการทานด้วยผลวิจัยการแพทย์ที่ถูกต้องเนี่ยทำให้เราทานแล้วเห็นผลชัดเจนจริงๆอย่างที่อ้อยเจอ นะคะแล้วก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะต้องต้องขอบคุณมากค่ะนี่เป็นความในใจจริงๆนะคะเป็นเคล็ดลับแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยด้วยเวลาเราจำกัดนะคะจริงๆคุณอ้อยอยากพูดอีกเยอะแยะเลยว่าตัวสารสร้าง โกรทฮอร์โมนนะคะกระตุ้นกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวเนี่ยจริงๆโอ้โหมีส่วนช่วยช่วยเราให้เบิกบานกระชุ่มกระชวยเส้นตื้นแล้วทำให้นอนหลับได้ดีทำให้ชีวิตประจำวันของเรานี่เป็นแต่ความสดใสตลอดเวลายังมีเรื่องคุยกันอีกเยอะเลยนะคะคงมีโอกาสต่อๆไปที่ได้มาคุยกันอีกนะคะวันนี้รายการ
ค่ะ
Healti Secret ต้องขอขอบคุณพันตรีหญิงสุรกิจ ดีสุคนหรือคุณอ้อยมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะดี
เสียดายค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะเราก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่พบกับ Healti Secret กับเรื่องราวดีๆทั้งนวัตกรรมสุขภาพความงามและเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากกันในคราวต่อไปนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คอลลาเจนกับการลดน้ำหนัก คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกาย คือมีปริมาณถึงหนึ่งในสามของโปรตีนทั้งร่างกาย ผลงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นพบว่าการรับประทานคอลลาเจนอย่างต่อเนื่อง มีผลให้ผิวหนังมีการอุ้มน้ำมากขึ้น มีการผลิตเส้นใยคอลลาเจนใต้ผิวหนังเพิ่มขึ้น ผลิตสารไฮยาลูรอนิกแอซิดใต้ผิวหนังมากขึ้น และผลิตองค์ประกอบที่ช่วยในการอุ้มน้ำใต้ชั้นหนังแท้เพิ่มขึ้นด้วย คอลลาเจนยังเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เป็นโครงสร้างของผิวหนัง ผม เล็บ กระดูก และข้อต่อ เมื่อเรามีอายุเกิน สิบแปด ปี การผลิตคอลลาเจนโดยธรรมชาติของร่างกายจะลดลง ทำให้เกิดความเสื่อมของโครงสร้างต่างๆ ที่คอลลาเจนเป็นองค์ประกอบอยู่ ทำให้เกิดริ้วรอย ผมเปราะบาง เล็บเปราะ กระดูกพรุน และข้อต่อเสื่อม และเนื่องจากกระดูกเป็นโครงสร้างหลักของร่างกาย การได้รับคอลลาเจนเสริมจึงมีความสำคัญกับการชะลอความเสื่อมของร่างกายเป็นอย่างยิ่ง ผลที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในทางวิทยาศาสตร์คือ การนำคอลลาเจนมารับประทานก่อนนอน เพื่อผลในการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในขณะที่เราหลับและหลับลึก ร่างกายจะมีการหลั่งโกรทฮอร์โมนจากต่อมใต้สมอง ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นกระบวนการซ่อมแซมร่างกายในขณะพัก ร่างกายของเราจะใช้ไขมันเป็นแหล่งพลังงานหลัก เมื่อมีการรับประทานคอลลาเจนโปรตีนเข้าไป กระบวนการนำคอลลาเจนโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนต่างๆ ที่มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบหลัก จะต้องใช้พลังงานมหาศาล และขณะหลับพลังงานนี้จะมาจากการเผาผลาญไขมันการรับประทานคอลลาเจนเพื่อการเผาผลาญไขมันอย่างได้ผลจะต้องรับประทานก่อนนอน และท้องจะต้องว่างห่างจากอาหารมื้อสุดท้าย สาม ชั่วโมงขึ้นไป นอกจากไขมันในร่างกายจะลดลง ทำให้รูปร่างสวยงามขึ้นแล้ว คอลลาเจนยังช่วยบำรุงผิว ผม เล็บ กระดูก และข้อต่ออีกด้วย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ บีดริงค์ คอลลาเจนชนิดชงดื่ม โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร จี ที Max สารสกัดจากกรดอะมิโน เพื่อกระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมนตามธรรมชาติ เพื่อย้อนวัย คืนความหนุ่มสาว โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า